สวัสดีครับ เล่าเกมกันนะทอมคลิปนี้จะมาเล่าถึงตัวละครในเกม Eternal Evolution ที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Alistar มีชื่อภาษาไทยว่าอาลิสา ไปดูกันครับ ผมขอเรียกว่า Alistar ตามชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับ ตัว Alistar เป็นตัวละครระดับ เอส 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 เผ่าพันธุ์มนุษย์สายอาชีพนักล่า มีฉายาว่าวิญญาณทุ่งร้าง มีคำจำกัดความสั้นๆนับคำเดียวว่าโจมตีธรรมดา ลักษณะตัวละครเป็นเหมือนคนใส่หน้ากากครับ ถือหน้าไม้ขนาดใหญ่โตมโหฬารครับ ผมไม่รู้จริงๆครับว่าตัวละครนี้เป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ดูไม่ออกจริงๆ ตัว Alistar มีการเก็บค่าพลังงานในการปล่อย skill ultimate มาจากค่าความเสมอกัน ก็คือเมื่อตัว Alistar โจมตีศัตรูถึงแก่ความตาย หรือว่าโดนศัตรูโจมตีให้เลือดลดก็เป็นการไปเพิ่มเกจพลังงานในการปล่อย skill ultimate ให้กับตัว Alistar ครับ ไปดูกันที่ skill ของตัว Alistar ครับ skill แรกเป็น passive skill ที่มีชื่อว่า รวมสมาธิต่อสู้ การโจมตีครั้งแรกของตัว Alistar จะยิงหน้าไม้ออกไปสองครั้งเมื่อ Alistar โจมตีศัตรูตัวเดิมต่อเนื่อง damage ที่สร้างขึ้นแต่ละครั้งจะเพิ่ม damage ของการโจมตีครั้งถัดไป สามเปอร์เซ็นต์ โดยเอฟเฟกต์ดังกล่าวสามารถซ้อนทับได้ ทุกครั้งที่ตัว Alistar เปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีจะสูญเสียเอฟเฟกต์ซ้อนทับทั้งหมด ในแต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นของ skill ครับจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ stack damage ให้มากขึ้นตามเลเวลของ skill ครับ passive นี้ก็คือทำให้ตัว Alistar ครับ เมื่อโจมตีศัตรูตัวเดิมซ้ำๆครับจะยิ่งทำให้โจมตีแรงขึ้นเรื่อยๆครับ โดยที่ตัวเกมไม่ได้บอกครับว่า stack ได้สูงสุดเนี่ยกี่ขั้นด้วยกันครับ ก็ให้เราเข้าข้างตัวเองไปก่อนครับว่ามันซ้อนทับไปได้เรื่อยๆครับ ไปดูกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ครับ ทุกครั้งครับที่เปลี่ยนเป้าหมายโจมตีจะสูญเสียเอฟเฟกต์ซ้อนทับเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นครับอ๋อถ้าเราครับอัพเอฟเฟกต์พรสวรรค์ครับเวลาที่ตัว Alistar เปลี่ยนเป้าหมายโจมตีครับจากปกติเนี่ยจะต้องนับหนึ่งใหม่ครับก็จะกลายเป็นลดครึ่งหนึ่งเท่านั้นครับ ส่วนเอฟเฟกต์อาวุธเฉพาะตัวครับเมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้เมื่อ Alistar ได้รับ damage ถึงตาย จะป้องกัน damage ดังกล่าวและเข้าสู่สถานะไร้เทียมทาน สอง วินาที จะฟื้นฟู Max เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพลังงาน หกร้อย แต้ม โดยจะส่งผลได้สูงสุด หนึ่ง ครั้งครับ ง่ายๆก็คือกันตายหนึ่งครั้งครับ พร้อมทั้งฟื้นขึ้นมาเลือดเต็มและพลังงานเต็ม และอยู่ในสถานะไร้เทียมทานคือไม่สามารถโดน damage ใดๆได้เป็นเวลา สอง วินาทีด้วยกัน แต่จะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งครับในหนึ่งสนามรบเท่านั้น สกิลต่อไปเป็น Passive Skill ที่มีชื่อว่า ก้าวย่องวิญญาณ เนื่องจากตอนนี้ครับยังแปลไม่เสร็จนะ ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาต ใช้ความสามารถทางภาษาที่ผมมีอยู่เล็กน้อยเนี่ย พยายามแปลให้เพื่อนๆฟังแล้วกัน หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกๆการโจมตี สาม ครั้งของตัว Alistar จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ เพิ่มหลบหลีกให้กับเพื่อนเราสองคนที่มีค่า attack สูงที่สุด เป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยสกิลนี้สามารถ stack ได้ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน ซึ่งสกิลนี้จะส่งผลทั้งหมด ห้า วินาที โดยจะเลือกเป้าหมายที่ยังไม่รับสกิลนี้ก่อนเป็นอันดับแรก หากสกิลนี้เกิดขึ้นกับตัว Alistar เอง จะทำให้เอฟเฟกต์หลบหลีกดังกล่าวนั้นครับ เบิ้ลเป็น สอง เท่า และหนึ่ง passive skill ก็คือเมื่อตอนเริ่มต้นการต่อสู้ ตัว Alistar จะ เพิ่มเลือดสูงสุดของตัวเองเป็นจำนวน สี่พันเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของตัว Alistar เอง ในแต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นของสกิลนี้ครับ จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยครับ ของตัว Alistar ให้มากขึ้นตามเลเวลของสกิล ไปต่อกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ครับ เมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้ ระยะเวลาที่เพิ่มค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นเป็น สิบ วินาทีจากเดิมมี ห้า วินาที ส่วนเอฟเฟกต์อาวุธเฉพาะตัวเมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้เมื่อเปิดใช้เอฟเฟกต์โจมตีพิเศษ จะล้มล้างเกราะของเป้าหมายด้วยครับ ก็คือตัวละครไหนครับที่มีความสามารถในการสร้างเกราะเนี่ย เมื่อโดนตัว Alistar โจมตี ครั้งที่สามเนี่ยของการโจมตีธรรมดาจะทำให้ครับเกิดความสามารถในการลบล้างเกราะออกไปด้วย สกิลต่อมาเป็นสกิลทั่วไปที่มีชื่อว่าสัญญาณรวมพล ตัว Alistar จะวางสัญญาณพลังงานไว้รอบตัวตนเอง ทำให้ฮีโร่พันธมิตรที่อยู่โดยรอบนั้นสร้าง damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และในแต่ละวินาทีจะได้รับฉากกำบังแสง หนึ่ง ขั้น และพลังงาน สามสิบ แต้มต่อเนื่อง ห้า วินาที ในแต่ละเลเวลของสกิลที่เพิ่มขึ้นครับ ก็จะเป็นการเพิ่มครับ buff damage ให้กับเพื่อนเนี่ยมากขึ้นตามเลเวลของสกิล สกิลนี้ก็จะเป็นการ buff attack ให้กับเพื่อนที่อยู่ในระยะ พร้อมทั้งฟื้นฟูค่าพลังงาน ให้กับเพื่อนด้วย ส่วนเอฟเฟกต์ฉากกำบังแสงในตัวเกมไม่ได้บอกครับว่าส่งผลอย่างไรกับเราบ้าง แต่หากเราอ้างอิงครับจากตัวละครที่เคยมีสกิลนี้มาก่อนแล้วเนี่ย สกิลฉากกำบังแสงเวลาเราโดน damage เดี่ยวเนี่ย จะโดน damage เนี่ยแรงที่สุดไม่เกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดของเราครับในแต่ละครั้ง ไปต่อกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ของสกิลนี้ครับ เมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้จำนวนพลังงานที่ฟื้นฟูต่อวินาทีจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ แต้ม ส่วนเอฟเฟกต์อาวุธเฉพาะตัวเมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้จะเพิ่มขอบเขตของผลของเอฟเฟกต์โดยรอบครับให้กว้างขึ้น สกิลสุดท้ายครับเป็นสกิล ultimate ที่มีชื่อว่า หน้าไม้กระหน่ำยิง ตัว Alistar จะยิงหน้าไม้ใส่เป้าหมายที่กำลังโจมตีต่อเนื่อง แปด ครั้ง โดยแต่ละครั้งนั้นจะสร้าง damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของตัว Alistar ถ้าหากว่า เอช พี ของเป้าหมายสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่สกิลดังกล่าวสร้างจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว อีกหนึ่งเอฟเฟกต์ก็คือเอฟเฟกต์ Passive Skill ครับ damage โจมตีธรรมดาของตัวฮีโร่พันธมิตรทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละเลเวลสกิลที่เพิ่มขึ้นครับจะเป็นการเพิ่ม damage ให้แรงขึ้นตามเลเวลของสกิล ก็จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูพร้อมทั้ง buff attack การโจมตีธรรมดาให้กับเพื่อนร่วมทีมเราด้วย ส่วนเอฟเฟกต์พรสวรรค์ครับเมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้เมื่อเราใช้สกิลนี้ครับจะเปิดใช้เอฟเฟกต์ พิเศษโจมตีธรรมดาด้วย ส่วนเอฟเฟกต์อาวุธเฉพาะตัวเมื่ออัพจะส่งผลทำให้ก่อนใช้งานครับ จะใช้ความสามารถของสกิลสัญญาณรวมพลโดยอัตโนมัติ อันนี้คือสกิลทั้งหมดของตัว Alistar ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกิลในการ buff ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนด้วย ต่อไปเราจะไปดูว่าตัวเกมครับแนะนำเกี่ยวกับตัว Alistar ว่าอย่างไงกันบ้าง ตัวเกมแนะนำให้ตัว Alistar ยืนในแถวกลางครับ ส่วนค่า status ที่แนะนำก็จะมีค่า Attack Critical Rate Critical Damage แล้วก็ความเร็วโจมตี ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ครับ แนะนำทั้งหมด สาม เซตด้วยกันครับ เซตแรกเป็นเซตบ้าระห่ำ เมื่อใส่ สี่ ชิ้น จะเพิ่มความเร็วโจมตี สองร้อยห้าสิบ หน่วย ทุกครั้งที่โจมตีธรรมดาครั้งที่ สาม จะใช้งานเอฟเฟกต์พิเศษ damage ครั้งนี้เพิ่มขึ้นตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งความเร็วโจมตีของตัวเองสูง damage จะยิ่งสูง โดยสูงสุดเนี่ยต้องการ ห้าร้อย หน่วย ก็คืออยากให้โจมตีแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมีค่าความเร็วในการโจมตี ห้าร้อย หน่วย ส่วนอีกเซตหนึ่งที่ตัวเกมแนะนำก็จะมีเซตตราอาทิตย์เมื่อใส่ สอง ชิ้นจะเพิ่ม Critical Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกเซตหนึ่งจะเป็นเซต Overload ครับเมื่อใส่ สอง ชิ้นจะเพิ่ม Critical Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือที่ตัวเกมแนะนำครับ คราวนี้จะไปดูกันว่าตัวผมครับ เลือกอุปกรณ์สวมใส่อะไรให้กับตัว Alistar บ้างไปดูกันครับ เซตที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นเซตบ้าระห่ำสี่ชิ้นครับ ส่วนอีกสองชิ้นก็จะเป็นตราอาทิตย์ครับเพื่อเพิ่ม Critical Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดย Main Status ของอุปกรณ์สวมใส่ครับ สามชิ้นบนครับ อาวุธเป็น Attack เสื้อเป็น Defense และกางเกงเป็น เอช พี ไม่เปลี่ยนแปลงครับ เราจะมาดูที่ สาม ชิ้นล่างครับ ว่ามี Main Status ผมเลือกใช้อะไรกันบ้าง มือผมเลือก Main Status เป็น Critical Rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หัวผมเลือกเป็น Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรองเท้าผมเลือกเป็น Attack Speed สองร้อย หน่วย เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้ตัว Alistar มากขึ้น ส่วน status รองครับ ก็จะเน้นเป็น Attack Speed ก่อนครับ เพื่อให้ครบถึง ห้าร้อย หน่วยเมื่อไหร่ เราก็จะมาเน้นเป็น Critical Rate และ Critical Damage ตามมา ต่อไปเลยไปดูว่าตัว Alistar เมื่ออยู่ในสนามรบจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ไปดูครับ ที่ผมเลือกมาให้ดูจะเป็นการต่อสู้ไม่มีวันสิ้นสุด Endless Battle บอสเป็นด้วงเขียว เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นประสิทธิภาพของตัว Alistar Alistar ในตอนเริ่มเนี่ยก็จะ damage ไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ stack การโจมตีสักเท่าไหร่ครับ แต่พอไปสักระยะหนึ่งก็จะเห็นว่าตัว Alistar ครับ ยิ่งนานไปยิ่งโจมตีแรงขึ้น เดี๋ยวผมจะขอวาร์ปไปตอนจบเลยนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป มาถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่า damage ของตัว Alistar ในตอนนี้นำโด่งครับ ไม่มีใครตามทัน เป็นเพราะว่ายิ่งนานครับยิ่ง stack โดยเฉพาะหากไม่เปลี่ยนเป้าหมายโจมตีแล้วด้วยมี ศัตรูตัวเดียวในฉากเนี่ยก็จะทำให้ตัว Alistar โจมตีแรงมากๆครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับก็มองว่าตัว Alistar ก็จะเหมาะในการเล่น ดันที่มีบอสตัวเดียว ยิ่งเลือดเยอะยิ่งโจมตีได้แรงครับก็จะเหมาะ กับการลุยดันซะมากกว่าในการต่อสู้ปกติทั่วไปครับ เนื่องจากหากมีตัวละครศัตรูหลายตัวเนี่ยจะทำให้ตัว Alistar เนี่ยต้องเปลี่ยนเป้าหมายโจมตีอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้ stack ของตัว Alistar นั้น ลดหายไปได้ครับ ถ้าจะมองว่าจะมาแทนตัวลุงสมิธในการทำ damage ได้เลยไหมก็มองว่าครับ ก็อาจจะแทนกันไม่ได้ครับ แต่เหมาะสมที่จะลงคู่กันครับ เพราะตัว Alistar ครับมีความสามารถที่โดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือการ buff attack ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง เล่าเกมกันในคำคลิปนี้ครับ เล่าตัวละคร Alistar ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนครับ ไม่มากก็น้อยครับ หากเพื่อนเข้ามารับชมครับก็ฝากกดไลค์ครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ หากมีคำถามครับ ข้อเสนอแนะหรือคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เล่าเกมกันคำคลิปนี้ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม แล้วเจอกันครับ